ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เหล่าผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตนิพพานที่มีการบ่มเพาะต่ำล้วนเปลี่ยนสีหน้าเมื่อได้ยินเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวของพยัคฆ์ที่ดังมาอย่างต่อเนื่องแม้พวกเขาจะเป็นถึงนักสู้ในขอบเขตนิพพาน แต่เมื่อเผชิญหน้ากับพยัคฆ์ขาวในระดับนี้ย่อมทำได้เพียงแค่หนีตระกูลพยัคฆ์ขาวกู่ตงเฉินกล่าวอย่างหมดอาลัยตายอยากยามนี้ข่ายพลังทั้งหมดพังทลายทั้งนกและสัตว์ภายในป่าล้วนบินหนีด้วยความหวาดกลัว ท้องฟ้าเต็มไปด้วยฝูงนกมากมายบินกันอลหม่าน การชุมนุมในครั้งนี้กล่าวได้ว่าถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกแห่งความหวาดกลัว เฉินเซี่ยงแอบตกตะลึงเขาคาดไม่ถึงว่าบิดาและมารดาของเจินเจินจะน่าเกรงขามขนาดนี้ เขารีบปิดกระเป๋าสัตว์อสูรในทันที เพราะหากทั้งสองรู้เข้าว่าเขาขโมยลูกสาวของทั้งสองมา เขาต้องไม่รอดแน่ ที่เฉินเซี่ยงทำเช่นนี้ก็เพื่อให้สองสามีภรรยาพยัคฆ์ขาวเกิดความเกลียดชังต่อนักสู้ในขอบเขตนิพพานกลุ่มนี้ ตราบใดที่สถานการณ์ปั่นป่วนโกลาหล นั่นคือโอกาสที่ดีที่สุดในการหลบหนี มังกรตัวเหม็น เจ้าสามารถดึงดูดนกมาทางนี้ได้ไหม พวกเราจะได้กลบเกลื่อนตาเฒ่าพวกนี้ได้ ไม่งั้นถ้าข้าจู่ๆก็แปลงร่างเป็นนกจะทำให้พวกเขาสงสัยเอา เฉินเซี่ยงถามหลงซี่อีง่ายมากพยัคฆ์ขาวที่ทรงพลังทั้งสองตัวกำลังจะมาถึงแล้ว ดูจากแรงกดดันของทั้งคู่ พวกเขาน่าจะพร้อมทำศึกใหญ่ หลงซี่อีกล่าวขึ้นด้วยความตื่นเต้น ทันใดนั้นนกฝูงหนึ่งก็บินตรงเข้ามายังสถานที่ชุมนุม นกมากมายนับไม่ถ้วนบินตรงมาราวกับฝูงตั๊กแตนกลบจนเต็มท้องฟ้า เหล่าผู้เชี่ยวชาญเองก็ไม่ว่างสนใจพวกมัน พวกเขายืนขึ้นพลางจ้องมองตามเส้นทางที่เสียงของพยัคฆ์คำรามดังมา ผู้เชี่ยวชาญทุกคนล้วนกังวลกับพยัคฆ์ขาวที่ทรงพลังทั้งสองตัว พวกมันกำลังมา อู่ตงเฉินตะโกนขึ้นพลางทะยานออกไป เขาคือนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของเฉินหวู่แผ่นดินใหญ่และยังเป็นเจ้าภาพงานชุมนุมผู้กล้า ตัวเขาเองย่อมต้องรักษาความปลอดภัยให้กับผู้เข้าร่วม อู่ตงเฉินเป็นคนแรกที่เตรียมการจู่โจมที่รุนแรงเอาไว้จนปรากฏควันสีขาวขึ้นที่ฝ่ามือทั้งสองข้างของเขา ทั้งพลังและแรงกดดันจากหมัดทั้งสองข้างทำให้หัวใจหลายคนสั่นสะท้าน เพราะนี่คือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของผู้ที่ก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่8ทันทีที่กู่ตงเฉินทะยานออกไปเงาร่างสีขาวสองสายพลันเคลื่อนไหวจากที่ไกลเข้าไล่ล่ากู่ตงเฉินอย่างดุร้าย กู่ตงเฉินตะโกนขึ้นพลางชกหมัดออกไปอย่างฉับพลันดูเหมือนพลังของหมัดนั้นสามารถพลิกฟ้าถล่มภูเขาได้ชั่วพริบตา ทั้งท้องฟ้าและผืนดินราวกับกำลังพังทลายรอยแยกขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นบนพื้นกระทั่งเขาผู้กล้ายังเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แสงเจิดจ้าปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าให้ความรู้สึกราวกับผู้คนกำลังถูกแผดเผาสิ่งที่ทำให้ทุกๆคนรู้สึกหวาดกลัวคือปราณสังหารอันน่าสะพรึงกลัวราวกับปกคลุมไปทั่วทั้งโลก มันทำให้พวกเขารู้สึกราวกับตนเองกำลังอยู่ในสมรภูมิที่มีผู้คนกว่าพันล้านคนกำลังแข่นฆ่ากันอยู่ เมื่อแสงเจิดจ้าหายไปกลับปรากฏพยัคฆ์ขาววัยกลางคนขึ้นที่เบื้องหน้ากู่ตงเฉินชุดคลุมที่ทั้งสองสวมใส่ดูราวกับขนของพยัคฆ์ขาวใบหน้าของทั้งสองดูราวกับกำลังโกรธมาก ยามนี้ฝูงนกได้บินตรงเข้ามายังกลุ่มของนักสู้อีกครั้งความสนใจของเหล่านักสู้ทุกคนอยู่ที่คู่สามีภรรยาพยัคฆ์ขาวทำให้พวกเขาไม่ตระหนักถึงหมอกหนาที่กำลังกระจายอย่างช้าๆอยู่ใต้เท้าของพวกเขา เหลียนหญิงเศร้าและชายชราชุดคลุมน้ำเงินมุ่งตรงไปยังคู่พยัคฆ์ขาวและหยุดยืนอยู่ข้างกู่ตงเฉินพวกเขาไม่ได้บินแต่ใช้ความแข็งแกร่งเพื่อทำให้ร่างกายของตนลอยขึ้นซึ่งจะมีเพียงนักสู้ขอบเขตนิพพานเท่านั้นที่ทำได้ เฉินเซี่ยงรู้สึกเครียดอย่างบอกไม่ถูกเมื่อยามที่แสงสว่างจ้าสาดประกายบดบังทัศนวิสัยของทุกคนเขาก็ใช้นภาพร่าเลือนอย่างเงียบๆกระบวนท่าในทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งเต่าทมิฬมีมากมายนับไม่ถ้วน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วกระบวนท่าเหล่านั้นเน้นไปที่การหลบหนีซึ่งทำให้เฉินเซี่ยงไม่ได้ใช้มันบ่อยนักแต่ตอนนี้เขาต้องใช้มัน หลังจากปลดปล่อยปราณน้ำอย่างต่อเนื่องไปเป็นจำนวนมากกระทั่งกลายเป็นหมอกที่หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆผ่านไปเพียงไม่นานบริเวณที่ชุมนุมก็ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทันใดนั้นเฉินเซี่ยงได้ใช้72ร่างแปลงเพื่อจำแลงร่างของตนกลายเป็นนกน้อยด้วยที่ฝูงนกบินกันอย่างสับสนนอนหม่านทำให้ตัวเขาเองไม่อาจถูกตรวจพบเฉินเซี่ยงหายไปจู่ๆชายชราคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นขณะที่ทุกคนกำลังจ้องมองคู่พยัคฆ์ขาวอยู่ มีบางคนที่กำลังจับตามองเฉินเซี่ยง เมื่อเฉินเซี่ยงหายไปพวกเขาจึงทราบในทันที หลังจากเฉินเซี่ยงแปลงเป็นนกน้อย เขาก็บินไปตามเส้นทางที่หลงเซี่ยอีบอก ตรงเข้าไปยังโต๊ะหินโต๊ะหนึ่งก่อนจะหลบเข้าไปในหลุมขนาดเล็กที่อยู่ข้างใต้นั่น ทันทีที่เขาเข้าไปในหลุมเขาพลันได้ยินคนกล่าวขึ้นว่าเขาหายไป เฉินเซี่ยงหนีไปแล้ว ทำไมหมอกบ้าพวกนี้ถึงได้เยอะนักชายชราคนหนึ่งคำรามขึ้นด้วยความโกรธเขาปลดปล่อยลมกระโชกแรงพัดพาหมอกกระจายหายไปในพริบตาเพื่อค้นหาเฉินเซี่ยงเร็วเข้าดูให้ทั่วผู้เฒ่าไห่ตะโกนขึ้น บริเวณลานชุมนุมกลายเป็นโกลาหลเมื่อคู่พยัคฆ์ขาวพบว่าบุตรของตนไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ที่นี่กลับเต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญมากมายทั้งสองจึงคำรามขึ้นด้วยความโกรธก่อนจะทะยานหนีไป ถึงแม้สัตว์อสูรจะสามารถจำแลงกายได้แต่พวกเขายังเป็นที่เกลียดชังของเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นอย่างมากคู่พยัคฆ์ขาวกังวลว่าแทนที่ตนจะพบบุตรสาวกลับกลายเป็นจะโดนจับเสียเอง ทั้งสองจึงไม่มีทางเลือกกระทั่งยอมจับไปรีบหาเขาเร็วเข้าเขายังไปได้ไม่ไกลชายชราชุดคลุมฟ้าทั้งกระวนกระวายทั้งโกรธเขาทะยานขึ้นสูงบนฟากฟ้ากวาดตามองทั่วทั้งป่าและภูเขาทุกแห่ง ทั้งยังปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังไปทั่วทุกพื้นที่หลังจากที่เฉินเซี่ยงเข้าไปในหลุมได้ไม่นานจู่ๆเขาก็สัมผัสได้ถึงสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของผู้เชี่ยวชาญหลายคนกวาดผ่านมาแต่กลับไม่พบเขาเขายังคงเคลื่อนที่ลงไปตามหลุมอย่างสบายๆด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตนิพพานกว่าหลายร้อยคนนอกจากมนุษย์แล้วกระทั่งจำนวนมดพวกเขายังทราบแต่นั่นกลับไม่พบเฉินเซี่ยงมันเกิดบ้าอะไรขึ้น อย่าว่าแต่อันธพาลน้อยคนหนึ่งเลยต่อให้หวงเจียนเทียนอยู่ที่นี่ก็เป็นไปไม่ได้ที่มันจะหลบหนีพ้นในช่วงเวลาสั้นๆแต่ถึงมันจะหนีไปได้มันยังต้องทิ้งร่องรอยรัศมีของมันไว้ แต่เจ้าเด็กบ้านั่นดูราวกับกลายเป็นอากาศธาตุผู้เฒ่าไห่กล่าวขึ้นด้วยความโกรธเขาไม่อาจยอมรับความจริงนี้ได้ถึงแม้สถานการณ์จะปั่นป่วนโกลาหล แต่เขายังรู้สึกว่าต่อให้เป็นตัวเขาเองก็ไม่อาจหลบหนีโดยที่ถูกล้อมรอบด้วยผู้เชี่ยวชาญในขอบนิพพานหลายร้อยคนเช่นนี้ได้แต่ความจริงคือเฉินเซี่ยงหายไปอย่างไร้ร่องรอย บุคคลเหล่านี้นับเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขากวาดลึกลงไปใต้ดินได้หลายร้อยจ้าง จนในช่วงสั้นๆทั่วทั้งเขาผู้กล้าก็ถูกสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาตรึงเอาไว้ พวกเขาสัมผัสได้เพียงนกและสัตว์มากมายกำลังบิน แต่พวกเขาไม่อาจสัมผัสได้ถึงมนุษย์ที่กำลังวิ่ง เหล่านักสู้ขอบเขตนิพพานที่เดินทางมาไกลต่างออกค้นหาอย่างกระวนกระวาย บ้างก่นด่าสาปแช่ง บ้างค้นหาด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ขนาดกู่ตงเฉินและวูไคหมิงก็ยังออกค้นหากับเขาด้วย หลิวเมิ่งเอ๋อและวาเซียงเย่ยืนอยู่บริเวณขอบของลานกว้างพลางปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์กวาดผ่านไปทั่วป่าและภูเขารอบๆพวกนางมีความสุขอย่างที่สุดที่เฉินเซี่ยงหลบหนีได้ แต่พวกนางไม่เข้าใจว่าเฉินเซี่ยงหลบหนีไปได้ยังไง หากมีนักสู้ขอบเขตนิพพานเพียงไม่กี่คน นั่นย่อมพอเป็นไปได้แต่ที่นี่มีนักสู้ขอบเขตนิพพานหลายร้อยคน เขายังสามารถหลบหนีได้อย่างปลอดภัย ซู่เซียนเซียนกล่าวเบาๆ พี่เซี่ยงทำให้ทุกคนประหลาดใจจริงๆ เขาหนีไปได้ เรื่องที่เขาเล่าก่อนหน้านี้เป็นเรื่องไร้สาระ เขารอคอยโอกาสนี้มาตลอดเจ้าอันธพาลน้อยนี่ช่างน่ารังเกียจนัก ข้าว่าหมอกพวกนี้ต้องเป็นฝีมือของเขาแน่ วาเซียงเย่จ้องมองหมอกสีขาวพลางกล่าวเบาๆแต่ทันใดนั้นกลุ่มหมอกสีขาวที่ลอยวนอยู่บนท้องฟ้าก็กลับค่อยๆรวมตัวกันกลายเป็นคำ ไอ้พวกโง่เอ๋ยฮ่าฮ่าฮ่า ดูบนท้องฟ้าเร็วเข้า ชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นทุกคนต่างแหงนหน้ามองหลังจากอ่านจบประโยคความโกรธของพวกเขาก็เพิ่มทวีคูณ พวกเขาเข้าใจแล้วว่าเฉินเซี่ยงจงใจทำให้นักสู้ในขอบเขตนิพพานเช่นพวกเขาอับอาย และพวกเขายังรู้สึกว่ามันคือการดูถูกเป็นอย่างมากด้วย หลังจากอ่านประโยคจบผู้เฒ่าไห่พลันคำรามขึ้นด้วยความโกรธก่อซัดฝ่ามือขึ้นใส่ท้องฟ้าเพื่อไล่เมฆหมอกพวกนั้น หลังจากนั้นจึงหันมองที่กู่ตงเฉินอย่างมาจ้องข้าข้าไม่รู้เรื่องด้วย กู่ตงเฉินผายมือพลางยิ้มอย่างขมขื่น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ